สูตรลับฉบับเงินล้าน
สูตรลับฉบับเงินล้านวันนี้นะคะ พบกับเชฟดิวค่ะ กับเมนูน้ำยำเงินล้านค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของเชฟส่วนตัวเลย เชฟจะบอกว่าน้ำปลาต้องเป็นน้ำปลาดีค่ะ เพื่อให้น้ำยำของเราสีใสแล้วก็หอมกลิ่นน้ำปลานะคะ ส่วนน้ำตาลปี๊บอะค่ะ เชฟจะเลือกใช้เป็นชนิดแบบก้อนๆ เพราะว่ามันควบคุมความหวานง่ายกว่าแบบเหลวๆ เราก็จะแค่เอาน้ำตาลปี๊บลงไปเคี่ยวในหม้อ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ เกลือป่นค่ะ ต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาแท้ค่ะตราเด็กสมบูรณ์นะคะ ที่เลือกใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะคะเพราะเขาทำจากปลาไส้ตันสดค่ะ แล้วก็หมักวิธีการธรรมชาตินะคะเหยาะเป็นน้ำปลาพริกก็อร่อย ไม่ต้องพูดถึงน้ำยำมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว แล้วคราวนี้เราก็จะตั้งเคี่ยวให้ละลายนะคะ เวลาตั้งเคี่ยวอะไรที่มันมีความหวานเยอะอย่าไปคน เพราะเวลาคนมันก็จะทำให้ขอบไหม้ ขอบไหม้แล้วเป็นยังไง ของก็ไหม้ ของไหม้มันไม่พอ หม้อไหม้ล้างลำบากอีกด้วย พอเคี่ยวไปสักระยะหนึ่งนะคะ จะสังเกตเห็นว่าในหม้อเราอะเดือดปุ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 ดเลย แต่เดือดปุดปุดอย่างเงี้ยค่ะ มันยังไม่ได้ที่นะคะ ให้เราเอาคนก่อน อย่าคนแรงนะ จะเห็นว่ามันจะมีน้ำตาลเล็กๆๆนะคะ ให้เราคนให้ละลายนิดนึงก่อน แล้วก็เคี่ยวอีกสักแป๊บหนึ่งให้เคี่ยวจนฟองเขาเป็นฟองละเอียด พออย่างนี้เสร็จแล้วยกลงนะคะ พักให้คลายร้อนเล็กน้อย พอแบบว่าเริ่มจะอุ่นๆแล้วไม่ร้อนมากแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป โอเค เดี๋ยวจะไปปั่นกันค่ะ ใส่ยังไม่ต้องถึงครึ่งนะคะ โอเค ทีละน้อยก่อน จะเห็นใช่ไหมคะ จากของใสๆพอมันโดนปั่นเอาอากาศจับเข้าไปแล้วมันมีความหนืด มันจะทำให้น้ำยำของเราอะแซ่บยิ่งขึ้น ปั่นเสร็จแล้วยังไม่พอเราเอาไปแช่เย็นก่อนมันจะได้อยู่ตัวมากขึ้น ขั้นต่ำเลยนะ ครึ่งชั่วโมงหรือรู้ว่าพรุ่งนี้จะขายวันนี้ก็ทำเก็บไว้ได้ มันจะดีกว่าค่ะ ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แช่เย็นมาแล้วอย่างนี้ มันจะมีความข้นขึ้นนะคะ พอแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เชฟคิดว่ายำของเชฟอะมันจะขายดีมากๆเลย อย่ารอช้าทำกันเลย พริกที่ใส่นะคะ จะมีทั้งพริกจินดาแดงเพื่อสีสันยำให้สวยงามนะคะ แต่มันไม่มีความหอมฉุนของพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็จะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปด้วย ถามว่าทำไมไม่ใช้พริกขี้หนูสวนหมดไปเลย โอ้โหสั้นง่ายได้ใจความมันแพงกว่า แต่เราต้องการความหอมของเขาเราก็ใส่มาช่วยหน่อย คนให้เข้ากัน เราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ขอเติมน้ำปลานิดนึง เติมตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มความหอมของวัตถุดิบเรานะคะ ทั้งมะนาวแล้วก็น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ของเรา เอาละค่ะ ตอนนี้เชฟตั้งร้านยำของเชฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มต้นนะคะ หมูยอที่ใส่ลวกลงไปค่ะ ไข่แดงเค็มนะคะ ผ่าครึ่ง ใส่น้ำยำไป พริกมาอะไรมา หลังจากนั้นก็ใส่หอมแขก ผักชีไปเรื่อย แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ยำยั่วๆจ้า เขามีแต่ผักชีโรยหน้าใช่ไหม ร้านของเชฟไข่แดงเค็มโรยหน้า เสร็จแล้วค่ะ ยำของเชฟนะคะ จากน้ำยำสูตรเงินล้านค่ะ ลองเอาไปทำดูกันนะคะ